รีวิวมินิคอมโป รุ่น J สาม md นะฮะ ตัวนี้เล่นได้ทุกระบบฮะ แต่ md ไม่มี แผ่นทดสอบฮะ แต่มีเสียงฟีดใช้ได้ครับ ทดสอบระบบ radio นะฮะ
เอกนพดลคงมั่นครับ กระทรวงคมนาคมสั่งการหน่วยงานในสังกัด
วิทยุถึง วิทยุถึงคลื่นเก้าสิบเมกะเฮิรตซ์นะฮะ
รับมือการเดินทางกลับจากหยุดยาว หลังพบการใช้พาหนะถูกระบบมากกว่าประมาณการ
เครื่องเป็นไฟร้อยนะฮะ
พร้อมย้ำเข้มงวดมาตรการป้องกันโควิด
เครื่องนี้ขายเฉพาะตัวเครื่องนะฮะไม่มีลำโพงให้นะครับ
สิบเก้าในระบบโดยสารสาธารณะ
แล้วก็
อีกสักครู่มีรายละเอียดติดตามครับ
ไม่มีหม้อแปลงให้นะครับ ตัวนี้มีสายไฟในตัว
เขานุ่มสุดฟินซอกฟันสะอาดและแถมยังอ่อนโยน
หม้อแปลงต้องใช้ ห้าสิบ วัตต์ เลย ห้าสิบ วัตต์นะ เพราะเครื่องมัน ประมาณ เดี๋ยวดูสเปคเครื่องนะฮะ เครื่องประมาณ หกสิบ กว่าวัตต์นะครับ เป็นระบบ Dolby Digital นะฮะ เสียงระบบ Dolby
มีแนวคิดเจ๋งๆ หรือเป็นคนเกษตรตัวจริง เลือกสมัครได้ทั้งแบบนำเสนอแนวคิด B A S C D I
เดี๋ยวทดสอบระบบ cd นะฮะ cd นี่ถาดออกมา ไม่ค้างให้นะ ต้องดึงไว้ ออกมาแล้วเข้าเลยอย่างเงี้ย แต่ก็ใช้ได้ปกตินะครับ โอ้นี่ค้างแล้วฮะ ใช้ได้ปกตินะครับ cd อ่านปกตินะครับ ตัวเครื่องเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ มี line in line out นะฮะ ต่อ line in line out แล้วก็อัดใส่ม้วนเทปได้เลย หรือจะอัดจาก cd ไปม้วนเทปได้เลยนะ ก็คือปุ่มนี้นะฮะ เปิด cd แล้วอัดไปได้เลย เดี๋ยวจะทดสอบระบบอัดใส่เทปดูนะฮะ อันนี้เริ่มอัดจาก cd นะฮะ เดี๋ยวลองฟังเทปดูนะฮะ อันนี้ผมก็ยังลองทำครั้งแรกนะ แต่มันใช้ได้ปกตินะ เทปเล่นได้ทั้งสองด้านนะฮะ auto detect
กว้าง พักสบาย ถ่ายรูปสวย อัพ
ก็หน้าก็หลังได้ปกตินะฮะ
ไปได้ทันที บริการหลัก
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะฮะ อัดใส่ม้วนเทป อัดจาก cd ไปม้วนเทปเมื่อกี้นะฮะ ใช้ได้ปกตินะฮะ เทป auto detect นะฮะ เล่นได้ทั้งสองฝั่ง
緑の中。二人で暮らした。
โอเคนะครับ